เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีนมเราก็จะไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้แต่งตัวคือเอฟเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าโป๊ทุกตัว ไปไหนก็คือไม่ใส่เสื้อในเลยนะคะ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตสบายมากปิดแค่จุกก็คืออยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับข้าวฟ่างนะคะจำกันได้ไหมเอ่ย มาทำนมกับคุณหมอโกวิทนะคะ ได้ประมาณ 1 ปีกับ 5 เดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากทำนมไปนะคะ ตอนนี้ใช้ชีวิตได้แบบชิลแล้วก็สบายมากในการแต่งตัวนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีนมเราก็จะไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้แต่งตัวคือเอฟเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าโป๊ทุกตัว ไปไหนก็คือไม่ใส่เสื้อในเลยนะคะ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตสบายมากปิดแค่จุกก็คืออยู่แล้วค่ะ หลังจากทำนมไปรู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นแบบมากเลยนะคะ ทั้งการใช้ชีวิตการถ่ายรูป หรือว่าเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นเดิน ไปไหนก็คือมีแต่คนมอง แล้วก็ทำนมไป 500 ซีซีก่อนหน้านี้ฟังคิดว่า 500 ซีซีต้องใหญ่มากแบบมันจะไม่เหมาะกับตัวเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอทำไปรู้สึกแบบมันพอดีตัวเลย มันไม่ได้ใหญ่เกินไป ไม่ได้เล็กเกินไป แต่งตัวออกมาก็คือดูโอเคเลยอะค่ะ ให้พี่ๆดูผ่านทางกล้องแล้วกันนะคะ ว่ามันไม่ได้ดูแบบว่าใหญ่จนน่าเกลียดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นธรรมชาติของเราเลย การใช้ชีวิตของเรามันก็สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ ตั้งแต่ทำนมมาไม่มีปัญหาเรื่องอะไรเลยนะคะ ใช้ชีวิตปกติไม่ได้เจ็บ ไม่ได้รู้สึกว่านมเป็นก้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ชีวิตได้ปกติสบายมาก ตอนแรกเราไม่มีความรู้เรื่องการทำนมมาเลย เหมือนถามพี่ๆหลาย ๆ คน แล้วก็มีพี่ในแก๊งที่ว่าทำนมกับทางคุณหมอโกวิทอะนะคะ ของพี่ที่ฟังรู้จักเนี่ยทำ600 up ขึ้นเลยอะแล้วเขาก็ปรึกแบบคือเราปรึกษาพี่เขาว่าเราจะทำเท่าไหร่ดีตอนหมออะจะให้ทำ400 กว่า แต่ฟังอะรู้สึกว่างั้นทำกลางๆแล้วกัน เพราะว่ารุ่นพี่จะให้ทำ600 ขึ้น เพราะเขาบอกว่ามันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แต่ฟังอะรู้สึกว่าโอเค เราก็ไม่ได้แบบไม่ได้ผอมมากอะเราเอาสัก500ก็ได้ แต่ตอนแรกก็ยังแบบกังวลใจว่ามันจะดูแบบใหญ่เกินตัวเราไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายทำออกมามันรู้สึกว่า500กำลังโอเคสำหรับเราเลย มันไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปรู้สึกโอเคมากเลยค่ะ ตั้งแต่ทำนมมาเนี่ย ก็คือพี่ๆก็ติดต่อมาเนาะแล้วก็ยังติดตามกันในเฟซแบบถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมนมมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกโอเคมากๆค่ะสำหรับคนไหนที่กำลังตัดสินใจว่าเราจะทำนมกับหมอไหนคลินิกไหนนะคะสำหรับฟังรู้สึกว่ากับทางคลินิกเนี่ยคุณหมอโกวิทเนี่ยดีมากแล้วก็คลินิกสะอาดพี่ๆน่ารักทุกคนค่ะ เป็นกันเองมากๆค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สบายมากชิลๆค่ะ